สวัสดีครับพีระพงษ์ กลั่นกรองนะครับ ในเรื่องของตัวลูกซอง ขนาด สิบสอง ซึ่งเป็นลักษณะของ Bullpup นะครับ เป็น slide action หรือ pump action ยี่ห้อ KEL-TEC รุ่น KSG เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายตัวฟีเจอร์หรือว่าคุณลักษณะพิเศษของตัวปืนเนี่ยผมว่า ครึ่งชั่วโมงก็อธิบายไม่หมด เพราะว่ารายละเอียดมีเยอะมากนะครับ ออกแบบมาปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีพัฒนาการต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ว่า ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆ อันดับแรกนะครับ ต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าตัวปืนจริงๆเนี่ย ไม่มีศูนย์มาให้ แต่ว่าจะมีราง Picatinny มาให้ ซึ่งเป็นมาตรฐานของนาโต้นะครับทำไมถึงไม่มีศูนย์มาให้คำตอบก็คือทำไว้เพื่อให้เจ้าของปืนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการหรือว่าประชาชนที่ซื้อไปเนี่ยนะครับ KEL-TEC KSG เนี่ยไปสามารถเลือกติดศูนย์ได้เองนะครับ เช่นเป็นศูนย์ Red Dot อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวปืนเนี่ยจะเห็นว่าพานท้ายของปืนเนี่ยมันจะไม่มีส่วนเว้าโค้งแบบปืนยาวล่าสัตว์ มันจะตรงไปนะครับพูดง่ายๆก็คือ เวลาที่จะยิงตัว Bullpup เนี่ยน่าจะลอยนะครับน่าจะลอยไม่เล่นแน่แบบนี้นะครับ น่าจะลอย เพราะว่าศูนย์ ที่สั่งเป็น option นะครับของจากโรงงานเนี่ยเป็นศูนย์ไรเฟิลมันก็จะยกสูงเหมือนกัน มันก็จะยกสูงเหมือนกัน อย่างนี้นะครับ ก็ถ้าติดมาปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะยกสูงเห็นไหมครับ พอยกสูง นะพอยกสูงเนี่ยคือยิงได้หน้าลอยนะครับ แล้วปืนลูกซองขนาด สิบแปดจุดห้า นิ้วเนี่ย สิบแปด นิ้วครึ่งเนี่ย ยี่สิบห้า เมตรซึ่ง ระยะที่เรียกว่าใช้งานกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดหน้ายิงได้เลย ไม่ต้องแนบนะครับ หรือจะแนบเพื่อจะยิงลูกโดด อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น เขาจึงโรงงานจึงขายมาในลักษณะ ด้วนๆแบบนี้นะครับ ไม่มีศูนย์นะครับ อันที่สองที่เราต้องเข้าใจนะครับ ก็คือตัวสไลด์หรือ pump action เนี่ย มันจะมี นิสัยของมันโดยเฉพาะ นะครับ ก็คือเวลาจับกระโจมมือนะครับ เพื่อจะขึ้นลำเนี่ย ต้องเตือนตัวเองว่าถอยให้สุด แล้วก็เดินหน้าให้สุด ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะติด ระบบนิรภัยก็คือลั่นไกไม่ได้ หรือกระสุนไม่ป้อน อันนี้ก็คือเป็นความปลอดภัยของตัวปืน pump action เกือบจะทุกยี่ห้อ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดเราถอยไม่สุด นะครับ เราถอยไม่สุดนะครับ แต่เสร็จแล้วยังไม่ทันอะไรเลยครับ ปืนลั่นได้ อันนี้น่ากลัวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยิง pump action เนี่ยก็เหมือนกับ คนที่ เคยขับ รถเกียร์อัตโนมัติมาจนคุ้นเคยแล้ว สอบใบขับขี่แรกก็ ขับเกียร์อัตโนมัติมาเลยเสร็จแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นขับเกียร์ธรรมดาก็จะบ่น เหมือนกันเลยครับคนที่ยิงปืน semi-auto ลูกซองมาแล้วเนี่ยพอมา pump action เขาจะปรับตัวไม่ได้แล้วเขาจะบ่นว่ามันเป็นปืนที่มีข้อเสียความจริงแล้วไม่ใช่ครับมันก็คือเราต้องเข้าใจมันแล้วเราก็ไม่คุ้นเคย